สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 นะครับ 18 พฤษภาคม 65 เนาะ นี่ก็ 7 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะไป โรงงานน้ำตาลนะครับ ก็จะไปส่งงานนะครับแล้วก็จะไป เติมน้ำมันนะครับ วันนี้จริงๆที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือ สืบเนื่องจากด้วยปุ๋ยราคาแพงนะครับปีนี้ ผมทำงานอยู่โรงงานน้ำตาลเนี่ยผมอยู่ฝ่ายไร่เนี่ย ทุกโรงงานนะครับพยายาม ที่จะหา อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาปลดปล่อยปุ๋ยนะครับที่มันตกค้างอยู่ในดินเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ย เราต้องยอมรับกันในทางวิชาการนะครับว่าเราเอาดินไปตรวจเนี่ยทั้งประเทศไทยเลยนะครับ เราจะพบปุ๋ยตกค้างอยู่จำนวนมากนะครับ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ย จะมีนะครับ แต่ มันอยู่ในรูปที่พืชเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ ในต่างประเทศเองเนี่ยนะครับที่เขา เก่งๆเรื่องดินเนี่ยนะครับ เขาสามารถที่จะคำนวณปุ๋ยได้เลยนะครับ เป็นอัตราการแลกผลผลิตเลยนะครับว่า1ตันเนี่ย1ตันอ้อยต้องการยูเรียเท่าไหร่ต้องการฟอสฟอรัสเท่าไหร่โพแทสเซียมเท่าไหร่ต้องการตัวไหนเท่าไหร่นะ ใส่ลงไปแล้วเนี่ย จะได้ผลผลิตตามนั้นเลยนะครับนี่คือที่ต่างประเทศนะครับ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของซิลิคอนนะครับที่ผม กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็ผมก็นำเรื่องนี้นะครับ เล่าให้ทางอาจารย์ผมฟังที่ท่านทำซิลิคอนเนี่ยนะครับ ท่านก็ให้ซิลิคอนผมมาทดลอง นะครับ ใช้สูตรของ บราซิลนะครับ คือตัวซิลิคอนเองเนี่ยนะครับหนึ่งแหละครับ มีฤทธิ์นะครับในการปลดปล่อยปุ๋ยที่ตกค้างในดินได้บ้างนะครับ ส่วน2เนี่ยก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชนะครับเพิ่มรากนะครับ แล้วก็3เนี่ยตัวซิลิคอนเองเนี่ยนะครับเป็นผลึกแก้วนะครับ ก็จะไปอุดตันอยู่ที่ผนังเซลล์พืชนะครับมันก็ทำให้พืชไม่คายน้ำนะครับ พอพืชไม่คายน้ำเนี่ยมันก็เกิดคำว่าไม่กลัวแล้งนะครับ ในสูตรของบราซิลเลยนะครับเขาทำอ้อยเนี่ยนะครับจากการทดลองของเขาเนี่ยนะครับไปหาอ่านในบทความได้นะครับ เขาทำได้31ตันนะครับ31ตันเนี่ยเขาใช้ซิลิคอน6ลิตรนะครับ แล้วเขาใส่ปุ๋ยลงไปในดินเนี่ย เขาใส่ยูเรียน้ำหนักต่อกิโลนะครับยูเรียต้องไม่ต่ำกว่า28กิโลนะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ย4กิโล นะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยโพแทสเซียมเนี่ย30กิโล นะครับ ไอตัวเนี้ยเนี่ยเราจะมาคำนวณว่ากี่กิโลเนี่ยนับยังไงเราซื้อปุ๋ยมากระสอบละ50โลเนี่ยนะครับ เราได้ปุ๋ยไม่เต็ม 100% นะ เราต้องยอมรับว่าสูตรปุ๋ยที่เขียนไว้ข้างกระสอบเนี่ยนะครับ 4600 เนี่ย ใน50กิโลเนี่ยนะครับ เรามียูเรียน้ำหนักยูเรียต่อกิโลเนี่ยอยู่23กิโลนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เขียนไว้ข้างถุงเนี่ยนั่นคือเปอร์เซ็นต์คำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือ100นะครับนะ นั่นก็แสดงว่า ถ้าเราอยากได้ยูเรียในพื้นที่1ไร่เนี่ยนะครับ23กิโลนั่นคือเราต้องใส่ยูเรีย1กิโลนะครับ คราวนี้ ถ้าถามว่าเราไม่มีสูตรปุ๋ยล่ะ ผมก็มีเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมคำนวณนะครับคำนวณสูตรปุ๋ยที่เราต้องการเลย เราอยากได้อ้อยขนาดนี้ขนาดนี้เราต้องใส่ปุ๋ยแบบนี้แบบนี้พร้อมกับการฉีดซิลิคอนนะครับ คราวนี้ตรงนี้เนี่ย ผมก็เลยได้ตัวซิลิคอนมาเพื่อทดลองนะครับในสระแก้วเนี่ยนะครับ ผมคัดแปลงไว้แล้วนะครับ อยู่ประมาณ6จุด นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมก็จะพาไปดูการฉีดของแต่ละแปลงนะครับ โปรแกรมแรกเลยนะครับที่ต้องฉีดครั้งที่1เนี่ย2 ลิตรต่อไร่เนี่ยนะครับ ก็เท่าที่คุยกันไว้ทุกแปลงเลยนะครับจะเริ่มทยอยฉีดกันตั้งแต่วันนี้นะครับ รายละเอียดว่าเป็นของใครบ้างนะผมจะนำเรียนในคลิปต่อไปนะครับ ครั้งที่2เราก็จะฉีดตามที่ใส่ปุ๋ยนี่แหละครับ เราจะฉีด3ครั้งนะครับครั้งสุดท้ายเราจะฉีดตอนอ้อยอายุ6เดือนนะครับ ถึงช่วงย่างป้องอ่ะ ช่วง6เดือนเนี่ยเราก็จะฉีดครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ คงจะมีการใส่ปุ๋ยกระสอบ3นะครับ แต่เราคงไม่คาดฝันว่าเราจะทำได้ถึงขั้นกับบราซิลแล้วครับ31 ตันเนี่ยนะครับ ผมคิดเชื่อว่าถ้าเกิดเราทำเฉลี่ยอ้อยได้เนี่ย จริงๆอ้อยที่สระแก้วเนี่ยนะครับเฉลี่ยอยู่ต้องยอมรับว่าเราเฉลี่ยอยู่ประมาณ12 ตันนะ เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้นะครับอ้อยเนี่ยส่วนมากอายุ4 เดือน5 เดือนเนี่ยหลายแปลงนะครับบางแปลงสวยนะครับเขียว ประเมินด้วยสายตานะครับ ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย มันต้องได้ไม่ต่ำกว่า15 ตันต่อไร่นะครับ ในช่วงอายุ8 เดือน9 เดือนน่ะ แต่พอถึงช่วงระยะเวลาตัดนะครับที่อายุ10 เดือนขึ้นไปเนี่ย ทำไมอ้อยเราเหลือแค่10 ตันนะครับ ผมตั้งข้อสังเกตว่า มันหมดพลังนะครับแล้วมันก็ฝ่อนะครับ ปุ๋ยไม่พอหรือมีปุ๋ยแต่พืชในช่วงนั้นกินไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะเหมือนคนนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่เปลี่ยนไปอาหารของแต่ละคนแต่ละช่วงวัยก็เปลี่ยนไปสังเกตไหมครับ ผมว่า ถ้าจะสมบูรณ์กันจน เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เนี่ย มันจะต้องมีอาหารที่เปลี่ยนรูป ไปนะครับ ซึ่งอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ เชื่อคิดว่าความเชื่อแล้วกัน ตัวซิลิคอนเองเนี่ยนะครับผมก็ลองมากับพืชหลายๆอย่างผมรู้จักซิลิคอนมานะ8 ปีแล้วนะครับ พร้อมๆกับที่ผมมาที่สระแก้วเลยนะครับ ก็ สืบเนื่องจากทาง อาจารย์ผมเนี่ยนะครับเขาจบวิศวะเคมีนะครับที่มข.นะครับ เขาก็ทำซิลิคอนขึ้นมานะครับแล้วก็เขาก็รู้จักอาจารย์ผมอีกท่านหนึ่งที่วิไลเกษตรโคราชนะครับ ท่านก็เรียกผมไปแล้วก็ให้ผมฟรี <laughs> ผมไม่รู้จักซิลิคอนนะครับว่าคืออะไร ผู้ใหญ่ให้มาเราก็เอามา ผมก็เอามาแล้วผมก็แจก แบบบ้าคลั่งนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเชื่อก็คือผมไปดูแปลงทดลองของแกที่บ้านนะครับ แกเปรียบเทียบหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มองว่าหญ้าเนเปียเนี่ยมันยาวมันสูงมากนะครับ ผมก็เอาซิลิคอนมาเนี่ยผมก็แจกบ้างขายบ้างชาวไร่ก็ซื้อด้วยความเกรงใจบ้างไม่เอาไปใช้บ้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็จนกระทั่งได้ลองจริงๆจังๆกับข้าวนะครับที่ลุงผมเอาไปให้ลุงฉีด สิ่งที่พบก็คือตอนที่ฉีดครั้งแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ผมไม่รู้จักไงว่าซิลิคอนคืออะไร ผมเรียนมาก็ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองก็คือมีธาตุอาหารอยู่16ธาตุแค่นั้นนะฮะ แต่มารู้ทีหลังว่าฝรั่งเขารู้ว่าพืชเนี่ยที่มันเจริญเติบโตได้มันต้องการธาตุอาหาร92ธาตุนะครับ อีกเรื่องหนึ่งของนอกเรื่องเลยนะครับเราเกษตรอินทรีย์เกษตร พวกนี้นะครับเกษตรที่แบบสมบูรณ์แบบนี้นะครับมหาลัยฝรั่งเขาเก่งกว่าเราเยอะนะครับ เราคิดว่าเราเป็นเกษตรที่เก่งเลยไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าต้องอย่าดราม่า แต่ดินที่มันคืออุดมสมบูรณ์มันไม่อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วดินน่ะมัน ดินตายนะครับ อัดแน่นไปด้วยปุ๋ยอะแต่เราเอาปุ๋ยขึ้นมาใช้ไม่ได้เราเติมปุ๋ยลงไปทุกปีนะ อ่ะครับกลับมาเรื่องข้าวผลปรากฏว่าข้าวเนี่ย ต้นยาวมากต้นสูงมากนะครับ ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับแล้วก็เม็ดข้าวเต็มรวงทุกเม็ดเลยนะครับ ลุงผมไม่เคยได้ข้าวถึงตันแล้วนะครับ ก็ได้ข้าวถึงตัน แต่ปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นก็คือต้นข้าวสูง รถเกี่ยวที่หัวเกี่ยว ยกสูงมากไม่ได้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้าวแล้วร่วงก่อนนะครับ จากตรงนั้นนะทำให้ผมเชื่อจริงๆจังๆนะครับ แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยผมก็ ขายซิลิคอนเนี่ยนะครับก็ซื้อมาขาย ก็พยายามแสดงให้เห็นว่าผมเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าแล้วผมหลังจากนั้นผมก็ศึกษาเรื่องซิลิคอน ให้รู้ว่าถ่องแท้จริงๆแล้วมันคืออะไร พอเข้าไปศึกษาแล้วมันมีหลายเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับซิลิคอนนะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่มันเซอร์ไพรส์ผมมากเลยก็คือผมเป็นคนชอบพระเนาะ เดี๋ยวทุกวันนี้มันมี วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้านะครับ มาก พระเนี่ยกล้องที่ส่องพระเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นกล้องที่ละเอียดมากนะครับ และยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ต้องขออนุญาต พูดพาดพิงถึงท่านนะครับอาจารย์โจ๊กนะครับชื่ออาจารย์โจ๊กนะครับรู้สึกจะเป็นอาจารย์ที่ บ้านสมเด็จนะครับ เขาก็มีเพจของเขาใช่ครับ ชื่อ รู้สึกเกี่ยวกับพระสมเด็จนี่แหละผมก็ขออนุญาตที่จำไม่ได้นะครับ ผมเข้าไปดูนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูหาเนี่ยผมได้พระสมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแท้ว่าปลอมนะฮะ ผมก็พิมพ์เข้าไปหาใน YouTube นี่แหละว่าพระสมเด็จดูยังไงนะครับก็ไปเจออาจารย์โจ๊กนะครับ อาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จเนี่ยนะครับเขาใช้กล้องเนี่ยเขาดูมีเขาบอกว่าดูพระสมเด็จตามตำรานะครับ เขาทำอยู่3อย่างนะครับ อย่างแรกก็ดูพิมพ์เลยแหละ อย่างที่2ดูเนื้อนะครับใช้กล้อง ที่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกหน่วยเป็นอะไรนะครับแต่ว่าความละเอียดอ่อนสูงมากนะครับ ในการส่องนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันมีเครื่องวิเคราะห์ธาตุนะครับ ธาตุที่อยู่ในซิลิคอนนั่นแหละไอ้ธาตุที่อยู่ในพระสมเด็จนั่นแหละครับ วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะอธิบายได้ ดีมากแล้วตอนผมดูผมก็ยังขนลุกเลยว่า ในซิลิคอนเนี่ยนะครับโอ้ในขอโทษนะครับในพระสมเด็จเนี่ยจะต้องมีธาตุซิลิคอนอยู่นะครับ ประมาณ 30% ขึ้นไปนะครับ ก็มีแคลเซียมนะครับ มีแมกนีเซียมนะครับ คราวนี้เราอยากรู้ว่าธาตุพวกนี้มาจากไหนนะครับ ก็กลับย้อนกลับไปที่ดูตำราดูมวลสารนะครับ ซิลิคอนสันนิษฐานได้ว่ามาจากดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับ มวลสารของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหรือว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยครับเป็นดินจากเจ็ดป่าดินโป่งเลยนะครับ ก็คือดินในป่านั่นเอง แล้วก็ด้วยผงกล้วยผงข้าวอะไรที่ท่านหมักนะครับ ส่วนแคลเซียมเนี่ยก็ได้มาจากเปลือกหอยนะครับ ผมก็ดูแล้วผมก็แล้วผมก็ศึกษา ผมก็เข้าไปศึกษาใน YouTube เนี่ยเยอะ ก็พบบทความอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับซิลิคอนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าดีละ ประกอบกับอาจารย์ผมเนี่ยท่านก็ได้ไปทำแปลงทดลองทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็คือแปลงของอาจารย์แขกนะครับอาจารย์แขกเนี่ยต้องขอพาดพิงท่านหลายท่านถ้าทำปลูกอ้อยน่าจะรู้จักท่านนะครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ และล่าสุดนี้นะครับจากที่ผมได้เล่าให้ท่านฟังว่าผมเนี่ย ถ้าให้ผมทำแปลงทดลองนะครับผมจะทำแบบนี้แบบนี้นะแบบนี้นะ ผมก็เลยได้รับโอกาสนั้นนะครับท่านก็ให้ซิลิคอนมาผมก็เสนอแผนไปว่าผมจะทำทดลองกี่แปลงนะครับ ทีนี้จากที่ผมเรียนไปผมทำ6จุดนะครับ แล้วก็ท่านก็ถามว่าปุ๋ยผมเนี่ยที่เนี่ยเขาใช้ปุ๋ยสูตรไหนบ้างนะครับ ผมก็บอกสูตรปุ๋ยไปที่เขาใช้กันนะครับ ท่านก็เลยคำนวณออกมาให้นะครับว่าเป็นสูตรปุ๋ยของพื้นที่สระแก้วเนี่ย ที่จะใช้คู่กับซิลิคอนเนี่ย จำนวน6ลิตรเนี่ยนะครับ เป้าหมายเนี่ยคือ25 ตันต่อไร่นะครับ ซึ่งตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมขอ20 ตันก็พอแล้วนะครับ เพราะถ้าดูต้นทุนซิลิคอนที่ใส่ไป6ลิตรเนี่ยก็ เกือบพันนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเคยได้อ้อยอยู่แค่ 12-13 ตันเนี่ยแล้วมันขยับขึ้นมา7 ตันเนี่ยนะครับ ผมว่าผมเติมลงไป 3,000 ได้ 3,000 ผมก็เอาแล้วนะ แต่นี่เรากำลังจะเติมลงไป 1,000 บาทนะครับ แล้วอ้อยราคาเอาแค่ตันละ1,000เนี่ยนะครับ เราก็จะได้กำไรอยู่ 7,000 บาทนะครับ นี่คือโครงการนะครับ นี่คือแผนแล้วก็เราจะร่วมดูการทดลองไปด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มฉีดกันวันนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ที่จะพูดเนี่ยก็คือแค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่ากำลังจะทำอะไรอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายาม หาบทความเกี่ยวกับซิลิคอนนะครับ แล้วก็สรุป อธิบายเข้าใจง่ายนะครับ มานำเสนอให้พี่น้อง แฟนคลับนะครับ ผู้ติดตามของเปิ้ลซิลิคอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คงจะมีอยู่ประมาณสัก60กว่าคน <laughs> นะครับ ให้เข้าใจว่า บ้านเราอุดมสมบูรณ์นะครับ ปุ๋ยเนี่ยสั่งนำเข้าไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับ เราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยนะครับ แล้วทำไมพืชมันไม่ได้ อย่างที่ เรากินข้าวเราก็โตเลยนะฮะ ถ้าใส่ปุ๋ยลงไปมันต้องได้ผลผลิตสิฮะ1 ตันเนี่ยมันต้องได้ อ้อย1 ตันนะต้องการยูเรียไม่ถึงกิโลนะครับต้องการไนโตรเจนไม่ถึงกิโล เราใส่ยูเรียไร่ละ1กระสอบลงไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องได้อ้อย20 ตัน แต่มันได้อ้อยแค่8 ตัน10 ตันอย่างเงี้ย นั่นคือมันไปไหนฮะ ยูเรียเนี่ยอาจจะระเหยไปบนอากาศนะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยต้องการแค่เป็นหลักขีด ส่วนโพแทสเซียมเนี่ยอาจจะต้องการโลครึ่งนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยนะครับไม่มีตกค้างในดินนะครับต้องบอกย้ำไปก่อน ส่วนไนโตรเจนเองเนี่ยมันระเหยง่ายนะครับแต่ไนโตรเจนเนี่ยมันอยู่ในอากาศนี่แหละครับมันเยอะ ถ้าเราเอาไนโตรเจนในอากาศมาใช้ได้ พืชมันก็จะ ไม่ต้องจะใช้ปุ๋ยเยอะนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรานึกภาพกลับไปนะครับสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราเนี่ยนะครับ อ้อยเนี่ยก็ปลูกกันมา 50-60 ปีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาปลูกนะครับ เราก็ไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีหรอกครับแต่ก่อน เราใช้ ขี้วัวขี้ควายนี่แหละเนาะ ลงไปในไร่ในนาเราเนี่ย เรายังได้กินข้าวเลยนะครับ แล้วเอาปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับ ตรวจหาธาตุอาหารเนี่ยนะครับ มีไนโตรเจนอยู่ ไม่ถึง 1% นะครับ 0.00 กว่านี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับแต่มีธาตุอาหารหลายๆอย่างนะอย่างละนิดอย่างละน้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ ให้ระลึกถึงหนึ่งก็คือเราให้จินตนาการว่าแล้วต้นไม้ในป่าเนี่ยนะครับโตขึ้นได้ยังไงนะครับ ใครไปใส่ปุ๋ยอ่ะไม่มีนะครับ ใช้ดวงอาทิตย์เนี่ยครับเป็นพลังงานนะครับ ใช้คาร์บอนในอากาศใช้ออกซิเจนในอากาศแล้วก็ใช้ดินใช้จุลินทรีย์ ใช้ธาตุอาหารเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ซิลิคอนเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ก็ทำหน้าที่ไปย่อยอนินทรีย์นะครับกลายเป็นอาหารพืช ครับก็ฝากไว้เดี๋ยวเรามาร่วมดูการทดลองนี้ไปด้วยกันนะครับ ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ